จะมาช่วย มีเทรนเนอร์มาคอย
ใช้แล้วเปลี่ยนลุคนั่นเอง
train เนาะ
และสิ่งที่ต้องทำนอกเหนือจากนั้นในบ้านล่ะครับทำอะไรบ้างพี่แบม
ควบคุมอาหารค่ะ
ควบคุมอาหารยังไงจ๊ะ
มีโภชนากรมาแนะนำ แล้วก็จัดเมนูอาหารมาให้เราในแต่ละวันค่ะ
อืม
แต่ละมื้อค่ะ
อ๋อคืออาหารเนี่ยก็ต้องผ่าน การดูแลมาอย่างดีแล้วใช่ไหมคะไม่ใช่ว่ามี
ใช่ค่ะ
คือสามารถจะคาโบนาร่ากันได้ทุกมื้ออย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ขนมยุบยิบยุบยิบอย่างนี้มีไม่ให้ทาน
ไม่แล้วอย่างนี้คือทุกคนทานเหมือนกันหมดเลยไหม
ทานเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันอ๋อ
แล้วมีใครแบบทานเสร็จแล้วแบบยังหิวอยู่ไม่จริงแบบ มีใครเหลือไหม
มีค่ะ
มีเหรอ
มีเหรอคะ
มีค่ะ
ใครอะ
ก็ไปขอเพื่อน ก็น่าจะมิตินี่แหละ
แบ่งกันไปค่ะ
ช่วยๆกันค่ะ
ก็แบ่งๆกันไป
แบ่งกันไปแล้วแต่เวลาบางคนก็มีทานขนมบางคนก็ทานไอศครีมอะไรเงี้ยคือเป็นของหลอกไงของหลอกล่อแต่เขาเอามาไว้ในบ้านให้แบบ
คนละเล็กคนละน้อย
tempt เรา
อ๋
แล้ว
ให้เราแบบ
อ
ให้เราแบบแตกแถวอะไรอย่างเงี้ย
บางคนที่ว่าเนี่ยคือคนที่พูดเนี่ย
อ่าจ้ะนั่นแหละ
อ๋อ คือเธอนี่เองแพทครับช่วยวาดภาพให้ดูหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงคือเขาเอามาวางแบบว่าเอาแบบโดนัทมาวางบนพื้นอย่างเงี้ยเหรอ
สมมุติ โอเคยกตัวอย่าง no ยกตัวอย่างเช่นนะคะเขาจะเอามายองเนสมาสองอย่าง
อะไรนะเยเนส
ในตู้เย็น มายองเนสค่ะ
มายองเนส
อ๋อ มายองเนส
มายองเนสมันจะเป็นก็คือจะมีอันนึงเป็น
มาไอ้ขาวๆอะ
low fat อีกอันนึงจะเป็นมายองเนสที่แบบ fat เต็มเต็มเต็มที่เลยก็คือเราเลือกเอาไงแต่เราก็จะไขว้เขวบางที
เต็มที่เลย จ้ะ อ๋อคือเขาก็ไม่ใช่ว่า ไม่มีของกินเราอ้วนให้คือมีแต่ว่าคือจะได้วัดจิตใจเราว่าเราจะสวาปามขนาดไหน
อ๋อเขามีค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
น้องแพทนะคือว่าไอศครีมเนี่ยเขาเป็น เล็กๆมาเลยถ้วยเล็กๆมาน้องแพทไม่ทันใจน้องแพท
เป็นไงครับ
เปิดแล้วเข้าทางขวางเลย
ไม่มี ไม่มีแก้ข่าวด่วนไม่มีค่ะไม่มี
สายดิฉันโทรมาเล่าให้ฟังเลย
ไม่มีนี่แพทกินไอศครีมน้อยที่สุดเลยคนนี้ทานเยอะสุดนี่
เหรอคะอ๋อนี่ชอบน้องการชอบทานไอศครีมเหรอ
ชอบที่สุดค่ะ
ที่สุดเลย
ชอบมากไม่เยอะค่ะแค่วันละโคนเดียวเอง
วันละคน
ค่ะ
คนเล็กค่ะคนเล็ก
แต่คนละคืบ
เคยเห็นคนที่จอดรถป่ะสีส้มอ่ะ
แล้วพลิกขึ้นมา
เออ อิ่มอร่อยแถมจอดรถฟรีอีกต่างหาก
บ้านั่นของตำรวจ
เหรอเดี๋ยวก่อนแล้วไอศครีมนี่คือแล้วคือเขาบอกจะกินเท่าไหร่ก็ได้วางไว้ให้เพียบเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อยู่ในตู้เย็น
ไม่หรอกค่ะจริงๆในคำแนะนำของนักโภชนากรเนี่ยก็คือจะไม่มีอยู่ในนั้นแต่ว่าเขาก็จะมีช่องเว้นให้เติมตรง snack อะค่ะเป็นขนมหรืออะไรพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับจิตใจเราแต่ว่าสัปดาห์แรกยังมีมาล่อตาล่อใจอยู่เหมือนกับให้พวกเราปรับตัวค่ะ
เนาะ
ค่ะ
จ๋าครับอย่างนี้คือเวลาสมมติว่าจ๋าแบบอยากกิน มีเพื่อนๆคอยกำลังใจบอกเฮ้ยอย่าเลยจ๋าเหมือนกับหนังไทยมั้ยอย่าเลยจ๋าอย่างนี้เลยไหมหรือว่าเฮ้ยจ๋า
ใช่
ช่วยกันไหม
แบ่งบ้างสิ
ส่วนมากก็จะเป็นภาพสโลมาแล้วก็บอกว่าอย่าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคอยบอกเนาะ
อย่าเลยเดี๋ยวเราจะกินเองอะไรอย่างเงี้ย
จ๋าอย่าชิ้นสุดท้ายแล้วขอพี่เถอะ
เราอยาก คือไม่ใช่ว่าจะเป็นห่วงจ๋านะ
อ่า
น้องนกล่ะคะ เห็นบอกว่ามีกิจกรรมมีใครมาเยี่ยมด้วยมีคนมาหาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใครเอ่ย
ก็จะเป็นพี่แหม่มมาริสา
อ๋อ
ที่เข้ามาเยี่ยมแล้วก็พี่เจี๊ยบ ที่
เจี๊ยบกับพี่แหม่มเขามาทำอะไรด้วยคะมาโดดยางเล่นกัน
ดูแลใช่ ค่ะ ไม่ใช่ ค่ะ
เล่นตุ๊กตากระดาษ
ไม่ใช่ก็มาแนะนำค่ะการแต่งตัวแล้วก็หน้าผม ค่ะ
เดี๋ยวนิดนึงนะครับขออนุญาตเจาะไปที่กิจกรรมของ Marie France Body Line หน่อย ตอนที่ไปทำนะไปมิจิจานั้นไปทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็มันก็มีหลายทรีทเมนต์นะคะเขาก็จะจัดให้แต่ว่าใครจะได้แบบไหนอะไรเงี้ยมิจีก็อาจจะหนักนานหนักและนานกว่าคนอื่น
ของมิจิต้องทำอะไรบ้างจ๊ะเล่าอยาก
เพราะใหญ่กว่าคนอื่น
เอาตั้งแต่ต้นเลยเอาตั้งแต่ต้นเลยตอนตั้งแต่
พี่ก็อยากรู้ว่า
แต่ละวันจะไม่เหมือนกันค่ะก็
คือเราต้องวัดเขาวัดสัดส่วนเราก่อน
เขาจะวัดตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้า แล้วก็จะมีเหมือน therapist หรือคนที่ดูแลเราอะค่ะ ประจำตัวก็ อย่างวันแรกไปก็มีเหมือนคลื่นเสียงอัลตราซาวด์เขาจะมาแปะแปะแปะแล้วก็เป็นคลื่นเสียง
เสียงเป็นยังไงครับ
ไม่ใช่
เสียงมัน
นั่นมันก้านกล้วย แม่แอแออะไรเราแกนี่
ช
ใจไม่ดี
บาแก้ว
ไม่ใช่อย่าแล้วเสียง
เป็นผู้หญิงชบาแก้ว
ไอ้บ้าเสียงโซน่าเสียงโซน่า
อ๋อเจอนะแอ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 อ๋อ
โซน่ายิง
ค่ะ แล้วก็มีพวก thermo ผ้าห่มอุ่น
อ๋อเช็คตรวจเช็ค
แล้วก็หรือเป็นเครื่องสุญญากาศที่นวดนวดนะคะเซตสุดท้ายของทุกทรีทเมนต์จะจบด้วยพันเย็น
อ๋อพันเยนคือทุกคนจะยังไงก็ต้องจบด้วยพันเยน
จะหนาวหนาวหน่อย
ปั้นเย็นเงินญี่ปุ่นไงครับ
ใช่ค่ะ
ได้
แต่พันเย็นนี่พันเย็นมีทีเด็ดค่ะ
ไม่ใช่
เป็นไง
ว่าทุกพันเย็นจะมีซุปมาด้วยอร่อยมากเลยค่ะ
อ๋อ ซุปสาหร่าย ที่รอคอย
อ๋ออะไรของพี่แบมนี่ต่างกับของคุณมิจิไหมครับ
ต่างกัน
ของพี่แบมทำอะไรบ้างเอ่ย
ไปครั้งแรกก็คือ จะเป็นเหมือนกับมิจินะคะตัวที่เป็น เหมือนซาวน่าค่ะอุลตราซาวด์ค่ะ
อืม
จ้ะ
แล้วก็มีเครื่องสูญญากาศ แล้วก็มีนวดน้ำมัน แล้วก็มีเหมือนเอาเจลมาทาที่ตัวเรา แล้วก็เป็นลูกกลิ้งอะค่ะกลิ้ง
กลิ้งไปกลิ้งมา
รีดเซลลูไลท์อะค่ะ
อ๋อแล้ว
แล้วก็จบด้วยการพันเย็น
พันเย็นเหมือนกัน แล้วพอเราทำผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เรารู้สึกว่าตัวเองได้เปลี่ยนแปลงไปไหมไปบ้างไหมคะอาแพทรู้สึกไหมคะ
ก็ รู้สึกว่าตัวเบาขึ้นนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกเหมือนกับร่างกายเรา เขาเรียกอะไรเลือดไหลเวียนดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าทรีทเมนต์มันช่วยเยอะอะค่ะ
อืมช่วยเนาะเปลี่ยนแปลงน้องนกอะคะ
ใช่
น้องนกหลับ
อ๋อของนกนี้ไม่สบายอะค่ะยังไม่เข้าทำของมาริฟานค่ะ
อ๋อ คือถ้าไม่สบายก็จะ ไม่ได้เนาะ
ต้องร่างกายแข็งแรงมากๆเพราะว่ามันจะร้อนเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อต้อง วูบวาบวูบวาบอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วนกตอนนี้เป็นไงบ้างครับ วันนี้อยู่บนเวทีแล้วรู้สึกดีขึ้นยังมีกำลังใจไหม
ค่ะ ดี
อืม
ค่ะ
อาทิตย์หน้าต่อไปสู้ต่อไปนะจะได้มาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านั้นกันละกัน
ค่ะ
ใช
นะครับถามจ๋าบ้างแล้วของจ๋าเนี่ยก็ทำอะไรบ้างจ๋า
่
ก็ทำเหมือนกับเพื่อนๆทุกคนเลยอะค่ะก็คือไม่ว่าจะทำอะไรมาแค่ไหนสุดท้ายที่พันเย็น
สุดท้ายที่พันเย็นเหมือนกันแล้วจ๋ามีรูปร่างเราเปลี่ยนแปลงไปมั้งไหมคะ
ใช่
เรารู้สึกไหมคะ
ก็ ก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงไปบ้างค่ะ แล้วก็จะได้ผิวด้วยรู้สึกว่ามันนุ่มแล้วก็เนียนขึ้น
ผิวเปล่งปลั่งเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
คุณตายแล้วครับเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างจ๊ะ
ก็ที่ห้อยๆก็จะที่มันยังแข็งอยู่เดิมแต่เดิมนะคะมันก็จะ
ดีขึ้น
นุ่มลงแล้วก็จะค่อยๆลดแล้วอย่างเอวอะไรก็ลดลงค่ะ
อ๋
อ๋อ
สัดส่วนลดลงค่ะ
อ เอาล่ะผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยอยากทราบว่ามีใครท้อแท้อยากกลับบ้านบ้างหรือยังคะ
อยากกลับเองนะ
อย่างสู้เนาะทุกคนสู้นะคะ
นี่อ้นผมเพิ่งรู้คือสุดท้ายทุกคนนี้ทั้ง8คนพอเสร็จทริปเลยต้องมี1,000
น่ารักมาก
เยนใช่ไหม
1,000 เยน
3,000 กว่าบาท
รู้ได้ไงอ่ะ
1,000 เยนไง
ปาซื้อให้หนูหน่อยสิ
300อ่ะ
วายต้องให้มิจิเพราะมิจิก็เป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
มิจิ1,000 เยนเท่าไหร่300เหรอ300 300 กว่าบาท
วายไปเลยกระโดดเวทีไปเลย ทุเรศจะเล่นก็ไม่รู้ราคาจริง
ลืมมาเครื่องคิดเลขมา อ่ะเลยบอกว่าช่วงหน้านะครับสาวๆทั้ง8คนนี้เรามีภารกิจพิเศษให้ทำด้วย
ใช่เราต้องทำให้สำเร็จด้วย
แต่ที่สำคัญนะครับทยอยส่ง SMS มาได้นะครับชื่นชอบคนไหนอยากให้กำลังใจคนไหนแล้วก็ L1 ถึง 8 นี้รอกำลังใจจากทุกคนอยู่ด้วยที่เบอร์อะไรจ๊ะ
4554333 ค่ะช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าไปดูภารกิจน่ารักน่ารักกับ8สาวกันค่ะ
เอาช่วยอ่ะถือ2ตัว